ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นะครับอ่าวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับผมจาก ไอ ดี ของน้องฮงนั่นเองนะครับแบบว่าให้ ไอ ดี มาเปิดเพื่อหาม้าดำนะครับผมแล้วก็อ่า Master Gundam นั่นเองนะครับอ่าก็ขอให้น้องฮงโชคดีนะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบมาดูกันก่อนแล้วกันว่าเอ้ยของรอบนี้พอตัว unit เนี่ยมาเป็นแบบ skill เต็มๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับมารีวิวกันสั้นๆกันละกันอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากเจ้าตัวม้า ม้าดำก่อนละกันนะครับนี่ม้าดำเห็นไหมทุกคนเอ้ยเริ่มมีท่าที่เป็นสีม่วงมาแล้วนะ Beam Tonfa นะครับเนี่ยท่าที่เป็นสีม่วงเป็น type ใหม่นะครับ inflict the max range beam weapon decrease by หนึ่ง อันนี้แบบว่าเป็นเป็นเอฟเฟกต์ใหม่เลยนะครับที่แบบว่าเอ่อเป็นเอฟเฟกต์ในการลดทอนอ่าความสามารถบางอย่างนะถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยตีแบบไอ้ตีตัว beam weapon มาเนี่ยอันนี้คือแบบลด range หรือว่าลดระยะการยิงได้เลยนะครับเอ้ยน่าสนใจนะตัวตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็มีนี่ท่า revolving นะครับผมเนี่ยท่านี้ก็เป็นท่า อี เอ็กซ์ นะอ่าสามารถเอ้ยพลังโจมตี หกพัน เลยเหรอลด attack down ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าเยอะมากสมควรอ่ามากพอสมควรทีเดียวนะครับนี่พื้นฐานความสามารถนะของกันดั้มม้าดำของเรานั้นหรือบัญชีนั่นเองนะครับใน สามตระกูล สามพี่น้องอ่ายูยูยูนิคอนนะ เอช พี เยอะมากมี I feel นะครับผมอ่าลดอ่าตัวที่เป็น range beam weapon ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ แล้วก็มี Psycho Frame ด้วยนะครับโอ้โหยังเดือดเลยอะตัวนี้นี่สมกับเป็นตัว limited มากๆนะขอให้น้องฮงโชคดีแล้วได้ตัวตัวนี้ไปนะครับอ่าก็นี่ครับผม แอบดูแอนิเมชันหน่อยซิว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าแบบแอนิเมชันเราได้เต็มแล้วเป็นยังไงนะครับขอให้ได้ขอให้โดนนะโหถ้าเกิดว่าได้มานี่โอ้เท่จังว้าวโหมียิงไอ้เจ้าตัวรีวอลโวมาด้วยนะอ่าเราแอบมาดูนักบินกันสักนิดก็แล้วกันนะครับนักบินนี่ครับผมอ่าสำหรับอ่าลีดี้มามาเซนอสใช่ไหมอ่านะครับนี่ถ้าอัพเต็มมีอะไรบ้างนะครับมี เอ่อโอ้โหมี lock on level หนึ่งมี Force Guard ด้วยอ่าเฮ้ยแต่ Force Guard อันนี้มัน Force Guard ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ Force Guard level ห้า Reduce Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มี Sway ด้วยนะครับนะมี Sway เอส พี เจ็ดนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่นักบินกันบ้างนะนักบินเนี่ยโอ้โหนี่มี เอ็น ที อาร์ เอ้ยไม่ใช่มี เอ็น ที ดี ด้วยนะครับอ่าเป็น New Type ยู ซี Level สี่นะก็จะเพิ่มความแม่นยำกับการหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าขับหุ่นที่เป็น tag เอ็น ที ดี นะครับเนี่ย เนี่ย tag เอ็น ที ดี ก็มีอะไรบ้างโอ้มี Narrative ด้วยนะเอาเฮ้ยนักบินนี่โอเคนะนักบินนี่เอาไปขับ Narrative ได้ด้วยนะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าขับเนี่ยตัวเนี้ยขับหุ่นที่เป็นของสมาพันธ์ได้หลายตัวเลยนะครับ อ่ากันได้สองครั้งด้วยนะอ่าเนี่ย support defense บวกหนึ่ง time กันได้สองทีนะครับเออนักบินก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะอ่าเดี๋ยวเราแอบมาดู Master Gundam กันบ้างผมอ่ะแอบเชียร์ Master Asia มากเลยว่าจะเป็นนักบินสาย melee ที่แบบที่สุดไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะ เนี่ย Master Gundam ระยะโจมตีอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ ช่องนะครับ เนี่ยเซคิห้าโอ้โหหกพัน หกพันแปดร้อยสี่สิบ เลยเหรอ ถือว่าเดือดอยู่นะครับ แล้วก็ยิ่งออยู่ใกล้ศัตรูมากเท่าไหร่ยิ่งตีแรงมากมากขึ้นเท่านั้นเนาะ อันนี้ถือว่าเด็ดอยู่นะครับ มี Darkness Finger นะอ่าท่าสุดเท่นะครับ เพิ่ม crit damage ด้วยนะ อ่าตัวนักอ่าตัวหุ่นเองนะ ดูเป็นหุ่นเอ่อ ยู อาร์ ที่มีพลังโจมตีถึง สาม ช่องเลยนะครับ เพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า Vigor Super Charge เพิ่ม Crit Rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่ม Crit Damage สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โอ้โหมันแบบมันหุ่นสายทำลายล้างชัดๆนะฮะ เจ้าตัว Master Gundam นะ เอ้ย เจ๋งทีเดียวนะเอ่อระยะการเดินน่ะเหรอ แอบดูซิอ่าก็ระยะการเดิน ห้า ช่องนะ แล้วลองคิดดูนะว่าอันเนี้ยคือตัวนักบินเนี่ยก็โหดด้วยนะครับเดี๋ยวโทษทีนะ อันนี้ยานแม่เนาะอ่าเคียวจินะครับไลวอลนะ อ่าก็ เป็นแท็กไลวอลอ่าฟื้น Energy นะครับ ก็เพิ่มความกว้างมากขึ้นให้เรานะอ่าตัวที่สองนะฮะ นี่มาดูที่นักบินกันบ้างนะครับ อย่าง Master Asia อ่าบุรพาไร้พ่ายของเรานั่นเองนะฮะ นี่บุรพาไร้พ่ายนะครับ ก็เป็น โอ้โห มีอะไรบ้าง เพิ่ม Damage Dealt สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Gundam Fighter Level สี่ นะครับ เพิ่มถ้าขับ Machine Transystem เนี่ย Machine Transystem คือพวกที่หุ่นที่อยู่ในซีรีส์ G Gundam ทั้งหมดนะอ่าก็จะถ้าเกิดว่าไวเกอร์นะครับ เป็น Super Charge เพิ่มก้าวเดินอีกหนึ่งนะครับ เอาไปขับ Devil Gundam ได้ <laughs> Dark Gundam คำๆนะฮะอ่ามาเดี๋ยวเรามาดูที่อ่าถ้าทีเนี้ยอ่าถ้าขับ Dark Gundam Army อ่ะค่อนข้างจะจำกัดอยู่นะอ่าจะก็จะเพิ่มความสามารถในการทำอ่า damage นะครับแล้วเพิ่ม crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นตัวทำ damage โดยแท้นะอ่าแล้วก็เอ้ยเมื่ออันนี้ต้องขับ Master Gundam อี เอ็กซ์ เท่านั้นด้วยถึงจะเอ่อ ถึงจะเพิ่มก้าวเดินได้หนึ่งช่องนะฮะอืม โหยค่อนข้างจะจำกัดอยู่นะพอสมควรนะครับ สรุปก็ <laughs> ยังเป็นนักบินที่จำกัดอยู่กับ Master Gundam นะ มาน้องฮงขอให้น้องฮงโชคดีนะครับ วันนี้เก็บเพชรมาทั้งหมดเนี่ยสองหมื่นหนึ่งพันเพชรเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ฐานได้มีมีฮาโลอยู่ไหม ไม่มียานแม่อยู่นะ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับความเชื่อล้วนๆขอให้น้องฮงโชคดีนะอ่ะไปเราเริ่มเปิดกันเลยนะครับโหลดดาวน์โหลดหน่อยสิปุ๊บนะ สิบอันแรกดาวน์โหลดไหมเหมือนได้เหมือนจะไม่มีดาวน์โหลดเลยนะอันแรกอ่ะ อ่าเราอยู่ที่ชั้นที่ชั้นบรรยากาศกันนะครับ ออกตัวปิ้วอ่าตีกรอบสีลุงอือหือมาหนึ่ง ยู อาร์ สวยๆนะครับ เฮ้ย นี่อามูโรเล ดูซิ สองหมื่นเพชรเนี่ยเขาจะได้อะไรไหมนะ ขอ ยู อาร์ แซบๆหน่อยสิ ยู อาร์ เด็ดๆ เอ้า เฮ้ย แต่มันได้อย่างน้อยหนึ่งตัวนี่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยใช่ไหม ฮึบเฮ้ยยา ปัก มา โอ้โห นี่นะฮะ Extreme Gundam อ่า Victory Gundam นะครับ อันนี้ อ่า เป็นซูทนะ skip ซิ เฮ้ย ไม่เอาสิหน้าหนึ่งอันนะครับ อ่า โอเค โอเค อ่า ได้เจ้าตัว อ่า หงขาวแห่งสนามรบนะ นี่นะครับ นี่นี่นี่ อ่ะ ยังดี <laughs> เกมยังให้มาก็ยังดี อ่าหนึ่งตัวนะ อ่า แต่อันนี้น้องฮงน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ จึ๊บนี่ อ่ะไปต่อกันนะ ขอให้มีดาวน์โหลดขึ้นทีเถอะ ไป ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดขึ้นหน่อยแล้ว ดาวน์โหลดไม่ขึ้นนะฮะ เปิดประตูมารอบนี้เป็นอย่างไร โอ้โห รอบนี้ดูแบบนิ่งๆ เค็มๆ อ่ะ นิ่งๆ เค็มๆ อย่าลืมไปรับเพชรฟรีกันด้วยนะฮะทุกคน ไม่มีหน้าใครโผล่ทั้งนั้น ให้ตายเถอะ โอ้ย อันที่สองนะครับ อันที่สามนะฮะ ขอให้น้องฮงโชคดี ฮึบ ดาวน์โหลด ไม่ดาวน์โหลดอีกนะ อยากได้ Master Gundam มาสักตัว สองตัว ไม่ก็ยูนิคอนไอ้บัญชีก็ได้ไป ขอบก็ไม่มีนะ ไม่มีหน้าของใครโผล่มาอีกแล้ว เอ๊ะ เนี่ยชอบมาหลอกเรา อ้าว ได้หนึ่งตัว เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห บาบาทอสนะฮะ ซ้ำไหมเนี่ย เฮ้ย โอเคนะ ได้สองตัวละนะครับ รอดไป รอดตัวไป เอ้ย ได้ยานแม่มาด้วย เฮ้ย ยานแม่ ยู อาร์ อีกหนึ่งอัน Conflict doesn't create anything ตุ้ม นี่ไง โอ้โห มารีนาอิสมาอิล เอ้ย ยานแม่อีกลำ ให้ตายเถอะ โอ้โห มาแบบนิ่งๆนะ เฮ้ย ถ้าเราเป็น partner กันแล้วแล้วก็ โอ้โห ว้าว <laughs> งานดีแท้รอบนี้นะ อ่า ไม่แย่ไม่แย่นะครับ ถือว่าโชคดีนะฮะ หนึ่ง สอง โอ้โห โอ้ สามยานแม่ เออ จี แซด นะ ยินดีด้วยน้องฮงมา แต่ไม่เอาเราเอาหยุดเราเอาบัญชีอะได้ไหม เราขอบัญชีได้หรือเปล่า มาออกตัวปิ้ว เนี่ยบางทีมันแบบมันไม่มีขอบไม่มีอะไรมันก็ได้เหมือนกันนะ เออ งงๆนะฮะ เนี่ยผมก็กด skip ไปเนี่ย อย่างเงี้ยไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่มี เอ้ย โอ้โห ตอนอันนี้แบบแบบเหลืองล้วนน่ะ เหลืองกระฉูด เหลืองกระจาย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ต่อไป ได้อีกสามที ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาว ไม่มีดาวน์โหลดอะไรทั้งนั้นเลย โอ้ย เออ ฮึบ ออกตัว อามูโร่ ไม่มีหน้าใครโผล่มาแล้ว โอ้โห เอ้ย ได้หนึ่งตัวนี้ ไม่ได้แฮะ แบบปุ่ม skip บางทีมันหลอกเรานะ อ่ะ โอ้โห เหลืออีกสองทีนะฮะ ดาวน์โหลดหน่อยเถอะ ดาวน์โหลด ไม่มีดาวน์โหลดมาเลย อ่า ฮึบปึ้ง ออกตัวนะฮะ แปะ อืม เอาไงดี กด ไม่มีหน้าใครโผล่มาแล้ว เออ อันนี้เจ๊งนะฮะ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวแกล้งทำเป็นออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ออกไปข้างนอกแล้วกดตู้นี้ใหม่นะครับ เฮ้ย ลีดี้ นายได้ยินอยู่แล้วใช่ไหม ดาวน์โหลด ไม่มีดาวน์โหลดสักอันน่ะนะฮะ ให้ตายเถอะ โอ้โห อะไรเนี่ย เออ ปึ๊บ ขอบก็ไม่ขยับ ไม่มีหน้าใครทั้งนั้น อ่ะ มีหนึ่งอัน อันนี้ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ ก็โดยรวมกดเจ็ดนะ ได้เท่าไหร่เนี่ย เอ้ย หนึ่ง โอ้โห กล่องแรกมาเป็นลุงมาเลย มีกล่องแปลงร่างไหม ฮึบ พรวด Master Gundam หน่อยเถอะ จะได้แบบว่าได้ปลดปล่อย อ้าว โอ้โห ได้ เจ้าหงแห่งสนามรบตัวที่สองอะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาทำไมเยอะแยะเนี่ย มีเกินไหมเนี่ย โอ้โห รอบนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ Master Gundam นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราแอบมาดูซิว่าใน unit ของน้องฮงมีอะไรแล้วบ้างนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มี เอ้ย พอดีเลย นี่นี่นี่ได้ไอ้เจ้าตัว บาบาทอสมาตัวขึ้นสามดาวได้พอดีนะ อ่ะ ได้บาบาทอสขึ้นสามตัวสามดาวได้ตัวหนึ่งละ แล้วเอ้ย นี่นี่พอดีเลย อันนี้ก็ได้สามดาวขึ้นอีกตัวหนึ่งได้นะ เนี่ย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  โอ้ ยินดีด้วยนะฮะ พอดีเลย นี่เห็นไหม อ่า โอเค โอเค ก็น่าจะเป็นข่าวดีพอสมควรนะครับสำหรับน้องฮงนะ แล้วก็เนี่ยได้ยานแม่มาด้วยนะ แอบดูซิยาน support เนี่ยนะครับ character อ่า supporter นะ เนี่ย เนี่ยแต่นี่ครับได้ยานมาเติมนะอ่าสำหรับ one shot killer ได้ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ one shot ปะ คุ้นคุ้นเอ้ย unstoppable นะครับแหมเป็นตัวเก่งด้วยนะ unstoppable นะ รอบนี้ แล้วก็ยานแม่อีกอันหนึ่งมารีนาตัวใหม่นะครับ เอาละครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยกับน้องฮงนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเปิดอะไรแบบนี้สามารถ ดี เอ็ม ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วก็ฝากกันด้วยสำหรับ Elasticshop นะครับ ก็เติมถูกเติมไวเติมกับ Elasticshop นะครับ ผมร้านเติมได้อย่างปลอดภัยและ refund แน่นอน เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย